สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องเฮียทร ตู้ซิ่งเสรภูมิ วันนี้มาบ้านที่ร้อยเอ็ดครับผม มาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆให้ดูครับ
รู้เรื่องบ่แม่
เอ่อ ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับเด้อ นี่ก็เป็นทุ่งนาของผมเองครับ
ฟังแล้วนำไปเว้านำไป้เล่า
โอ เขากำลังงามครับพี่น้องครับเบิ่งครับ โอ้อ่อนซ่อนครับ
นำไปสอนลูกสอน
เขาปีนี้งามครับ
เอาวัดเอาว่า ทำบุญทำกุศลเด้อ
บรรยากาศทั่วไปครับ โอ้ยเขียวครับ มาแล้วก็สดชื่นอีหลีครับพี่น้องครับ
ฟังแล้วให้รู้เรื่องนำไปเล่าไปสอน
เบิ่งห่วงเขาครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับ
บทโหระเบียบ
อีกบ่เกินเดือนก็สิได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศ ท้องทุ่งนาครับ โอ้ นี่ก็หมู่บ้านของผมเองครับผม หมู่บ้านป่าขีอำเภอเสรภูมิครับ ครับเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับมีประมาณ สองร้อยหลังคาเรือนครับผม
น้องอ่าพี่น้อง
โอ้เขางามครับพี่น้องครับเบิ่งครับโอ้เบิ่งครับ
เนาะ ออกมาเด้อออกมาทางวัด
โอ้อ่อนซ่อนเขาครับปีนี้ครับ
สำราญคนสภาอยู่ศาลาแล้วคุณแม่บัวศร
เมื่อนี้ปีนี้ก็น้ำท่วมไม่ได้ครับแต่ว่า
ี
ท่วมอยู่รอบนอกครับ
ทำบุญไว้
แต่ว่าเมื่อสามปีที่แล้วครับปีหกสิบ น้ำท่วมหมู่บ้านครับในรอบยี่สิบหกปีแถวนี้ครับ
มาเด้อนางเด้อ
เบื้องแถวนี้นี่ขาวไปหมดเลยครับน้ำ เมื่อสามสี่ปีที่แล้วครับ แต่ว่าเขาบ่ตายครับพี่น้อง
ต้นเทียน
ช่วงนั้นเขาก็สิเกือบเกือบประมาณนี้แหละครับ
คุณพ่อพิชิตประ
เนี่ยครับบรรยากาศทั่วไปครับ
ของวินัย ออกมามาเบิง ผู้ใหญ่บ้านเป็นกระไดมาแล้ว
เนี่ยครับ บรรยากาศทั่วไป พี่น้องครับ
ได้มาแล้วกาวได้
หมาหน่อย มาเนี่ย มานี่เลย
กับคุ ตาปกตาเนาะครับเนาะ
เนี่ยครับ เดี๋ยวให้เบิ้งตรงนี้ครับพี่น้องครับ
เกี่ยว
ที่ตรงนี้ผมถมไว้นะครับอนาคตนี่ผมสิเฮ็ด บ้านหลังน้อยๆอยู่นี่ครับ เป็นคล้ายๆสไตล์ โมเดิร์นหลังน้อยๆครับบางนี้
พอตก
พอได้มาอยู่นะครับเนาะ
มาเบิกมาแย่งน้ำกัด
คือสิบรรยากาศครับตรงนี้ที่ตรงนี้แหละครับที่ถมไว้นี่แหละครับ เนี่ยครับ
บุญเป็นกุศล
ที่ที่ถมไว้
กันแต่ทำบุญ จักเข้าสิไปอาศัยอย่าง
ด้านข้างก็คือมันก็
เนาะเข้าต้อง
มี มีหนองน้ำอยู่แล้วนะครับ เป็นหลุมแถวบ้านเอิ้นผมเอิ้นหลุมนะครับบางนี้เนี่ยครับ
ร่วมพระพุทธ
ป่าคอใหญ่ก็หลายครับหลุมนี่ครับ
กุศล
ผมก็เบิ่งแล้วครับว่าสีลอก
ความ
เสียวแมคโครครับมาขุดหลุมตรงนี้ขึ้นมาจักหน่อย
วันนะสุขะ
เพื่อจะเอาดินขึ้นมาถมฟังทางด้านนี้ครับ เพื่อสิเฮ็ดบ้าน อยู่นะครับเนาะ อยู่ผู้เดียวหรือว่าสามีพงมีแฟนมีเมียกะ จังใดกะอาจสิพามาอยู่ตรงนี้ครับบรรยากาศครับ
ต่อมานี่เนาะครับเนาะ
เนี่ยครับมันสิมีทาง
ต่อมานี่กันคุณพ่อทวิน
ทางเข้ามาครับตรงนี้ครับ
คุณพ่อทวินครอบครัววิตบา
จาก หลังสีชมพูนี่ก็เป็นบ้านพี่สาวนะครับ
พ่อทวินคุณแม่
เป็นทางเข้ามา มาให้มาหน้า
เนาะครับเนาะ
ตรงนี้ครับ
เป็นการรับไปสองกอง
อนาคตก็สิมาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับ อยู่กับธรรมชาติ อาจสิเฮ็ดไรหน้าสวนผสมหรือว่าปลูกผักปลูกหยังไปเนาะครับเนาะ
แม่ไงเงา
ตามวิถีอีสานบ้านเฮา อนาคต แต่ได้กลับมาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
ปัญญารัตน์ คนลง
เพื่อเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี
ล่วงลับ
ได้มาเยี่ยมมาเยียนมาถามหาก็สิได้มีบรรยากาศ
คุณแม่
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาอยู่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
บ่สำบาย
ครับ
สวงให้เข้าเด้อเด้อ
บรรยากาศตรงนี้นะครับเนาะนี่แหละครับเบิ่งเบิ่ง
ให้หายวันหายคืน
เบิ่งทางเขาไว้เสียครับ
จาน
โอ้
แต่
คือสิบรรยากาศครับ
อยู่เป็นลมพ่อลม
อันนี้ก็เลี้ยงปลาไว้แล้วครับตรงนี้ครับ
ไหวเด้อ
คิดว่าอนาคตคัน เอฟ ซี มากก็สิได้กินปลาตรงนี้ ครับ ปล่อยปลานิ่นปลาตะเพียนปลาทับทิม หมองนี้นะครับเนาะ หมองนี้ก็ขอกเป็ดขอกไก่ ขอกพี่สาวนะครับเนาะ นี่ไก่หลายครับเป็ดหลายปีนี้ครับ กับพี่น้องมา เอฟ ซี มาหมู่พวกมากอะสิ มีเป็ดมีไก่อยู่แถวนี้ครับเก็บมาต้มมายังมีปูมีปลา ครับ แล้วก็สิมีมีหม่องพักตรงนี้ครับเนี่ยครับบรรยากาศดีครับพี่น้องครับ เอ่อเมื่อนี้ก็ให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับบรรยากาศ โดนๆสิได้กลับมาบ้านครับหลังจากที่โควิด ตอนนี้ก็ได้เริ่ม ซาซาลงแน่ครับ คนไทยบ้านเพื่อนก็ได้ฉีด วัคซีนกันหมดแล้วนะครับเนาะ ส่วนผมนี่ก็ฉีดมาแล้วสองเข็ม ตรวจ โควิดตลอดนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆก็อาจสิหกแน่นะครับพี่น้องนะ คนครับ คุณ พี่สาวคนกำลังเฮ็ดแนวอยากแนวกินครับ ต้มไก่ว่าสั่นแต่ว่า
จบวันพุธ
คนขาไก่ว่าท่านในมาอยู่ ปนเห็ดน้ำ ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งบรรยากาศ ทางเขามานะครับเนาะ นี่ครับรถกับสีแลนเขามาทางนี้แหละครับ แลนเขามากะ เออครับ เขาเขามาทางติดถนนครับติดถนนบ่ไกลครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณ บ้านของพี่สาวนะครับหลังสีชมพู ช่วงนี้หนาฝนฝนตกแน่ก็อาจสีหกแน่จืดแน่นะครับเนาะ นี่ครับทางเข้าไปนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ครับคิดว่าขันมาสร้างบ้านบางนี้ครับก็สีล่มลื่น ครับ นี่ก็ทางเขาหมู่บ้านผมนะครับเนาะ ครับ
บ่แม่นว่าคนใดคนเฮ็ดหลอกเอ้ยมือนี้สิเอาเมื่อวันนั้นวันที่ตอนนี้เท่านั้น
ครับ อ้าวพ่อสวัสดี ไปใส่ล่ะมาบ้านนี่ครับ เออ นี่ครับทางเขาหมู่บ้านนะครับข้างหน้าก็ติดถนนใหญ่ครับ ถนนสองเลนครับ คันเลี้ยวซ้ายกับ ทางเขาก็สิไปทาง อำเภอหนองพอกนะครับ คันเลี้ยวขวาก็สิไปทางอำเภอเสลภูมิพุ่นล่ะครับ ครับ บรรยากาศครับ เขานี่โอ้งามครับแต่ละคนครับ ครับ โอ้ หลังที่มองเห็นก็คือบ้านแม่กับหลานอยู่นะครับเนาะ นั่นแหละครับ แม่กับหลานอยู่พุ่นครับ ครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศครับ โดนโดนจะได้กลับมานะครับเนาะ ตอนนี้ผู้ใดมีโอกาสได้กลับบ้านฉีดวัคซีนแล้วก็เดินทางกลับบ้านได้ครับเนาะ ทางผู้นำเพิ่นก็ อนุญาตให้เขาหมู่บ้านได้ครับสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบ สองเข็มแล้ว นะครับเนาะ ขันมาบ่หลายมือก็คือบ่ต้องกักกงกักตัว ขันที่อยู่หลายมือเนี่ยก็อาจสิกักตัวอยู่บ้านอยู่หยังเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นสวนของพี่สาวครับเพิ่นกำลังปลูกกกปลูกกล้วยนะครับเนาะ ปลูกกล้วยกำลังหลายครับตอนนี้ครับพี่สาวกำลังลงกล้วยครับ เนี่ยครับ อนาคตกล้วยก็สิเต็มนี่ก็เบิดแนวกินครับพี่น้องครับ นี่ครับ ดำมานี่ดำ โอ้ยไปใส่กระแลน้ำกลนไป นี่ครับบรรยากาศทางเขาหมู่บ้านครับ เอาไปใส่ เนี่ยครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศอีหลีครับ แต่ว่าเห็นว่าวันที่ วันเสาร์อาทิตย์สิฮอดเนี่ยครับวันที่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับสิเป็นบุญกฐินประจำปีของบ้านนะครับเนาะ ครับก็เอาโมทนาบุญนำนะครับเด้อ สำหรับ พี่น้องที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุข ความเจริญครับไม่เจ็บไม่จนนะครับเนาะเบิ่งคลิปนี้แหละครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เฮียทร ตู้ซิ่งเสรภูมิด้วยนะครับ นี่ครับให้ชมบรรยากาศนะครับเนาะพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ เขางามอีหลีพี่น้องครับปีนี้ ครับโอ้รู้สึก มีความสุขครับได้กลับมาอยู่บ้านครับ เอาไอ้สวัสดีครับ เออสบายดี <laughs> นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆครับ ครับทางเขาหมู่บ้านเนาะครับเนาะ ตอนนี้ถนนหนทางเขามากอะสะดวกสบายแล้วครับ ลาดปูนเทลงเทยาง ครับ ครับให้ชมบรรยากาศทั่วไปครับ อ้าวโอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปยังไงไปยังไงครับเนี่ย
เอาไปยังบุญแล้วครับหาปลาคอน
ไก่ ไก่นี่ก็ เรียบร้อยด้วยครับยังไงครับ นี่ไหม จังไหนสีขายยังไงครับมันสวยแล้วด้วยครับ
โอ้ยไปกินอิ่มมาเหรอครับมัน
โอ้ยจะเป็นอีบคักเนาะ จังไดนี่สิได้ต้มเด็กจังได ดังไฟถ่านแล้วได้นี่ อันนี้ก็ หมู่ฮักครับโอ้อนาคตอีกสองปีเพิ่นก็ผู้นำหมู่บ้านครับ นักพัฒนาอีหลีครับ คิดว่าน่าจะผ่านอยู่ครับเพิ่นว่าคะแนนเสียงเพิ่นหลายอยู่มาขึ้นก็ได้สองแต้ม เราขวดหน่อย จังไดเนี่ยสิได้ขาหรือจังไดนี่ครับ
เอาหัวลานมากเลยเนี่ย
ก็ว่าสิออกมากก็รออยู่นี่แหละ ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง เฮียทรตู้ซิ่งเสรภูมิครับมีโอกาสสิได้บอกพี่ให้น้องฟังต่อไปนะครับแล้วสวัสดีครับ